โพธิ์เฮี้ยนให้โชค ถูกหวยนับแสนหอบหัวหมูแก้บนจุดธูปเสี่ยงทายได้เลขเด็ดอีก ทั้งตลาดกองไทยย่องขอเลขเด็ดต้นโพธิ์เฮี้ยน ถูกรางวัลที่สาม รวยนับแสน นำหัวหมู กลองยาว พิณแคนประยุกต์ มาบรรเลงที่หน้าศาลแก้บนจุดธูปเสี่ยงทายได้เลขเด็ดอีก เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน หกสี่ ที่ศาลปู่ขุนเดช เดชปู่ขุนจันทร์ หรือที่ชาวบ้านรู้จักกันดี ต้นโพเฮี้ยน บ้านโคกสว่าง หมู่ เจ็ด ตำบลย่านรี อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี นางสาวพิชชาการ นกพูล เจ้าของบริษัท ห้องเย็นเจ๊เล็ก ทะเลสด ตลาดกองไทย ตำบลท่าตูม อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี นำหัวหมูจำนวน เก้า หัว พร้อมเครื่องเซ่นไหว้จำนวนมากมาแก้บนหลังจากที่แอบย่องมาขอเลขเด็ด ต้นโพเฮี้ยนและถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล รางวัลที่สาม งวดวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา คือเลขที่ศาล หนึ่งแปดหก ถูกรางวัลเลขท้าย สาม ตัวและ สอง ตัว รางวัลที่หนึ่งได้รับเงินหลายแสนบาท นอกจากนี้ยังมีบรรดาพ่อค้าแม่ค้าตลาดกองไทยมาแก้บนหัวหมูจำนวน เก้า หัวพร้อมเซ่นไหว้อีกจำนวนมาก และยังนำกลองยาวพิณแคนประยุกต์มาบรรเลงที่หน้าศาลทำให้บรรยากาศต้นโพเฮี้ยนที่เงียบเหงากลับมาคึกคักก่อนถึงวันหวยออกอีกครั้ง หลังจากที่ทำพิธีแก้บนกลองยาวพิณแคนประยุกต์ได้บรรเลงหน้าศาลดังกระหึ่มไปทั่วหมู่บ้านพร้อมมีนางรำแม่ค้าตลาดกองไทยเต้นรำกันอย่างสนุกสนานหลังจากที่รับโชครวยกันไปถ้วนหน้า ส่วนงวดนี้เชื่อว่าปู่ขุนเดชปู่ขุนจันทร์ยังคงให้โชคอีก เพราะยังเหลือเลขที่หน้าศาลคือ สองสี่ รวมทั้งหมดที่หน้าศาลเล็กคือ สองเจ็ดเก้า ทุกคนเชื่อว่าอาจจะกลับมาออกอีกในงวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้ ส่วนเจ๊เล็กและเจ้าของบริษัทห้องเย็นเจ๊เล็ก ทะเลสด ตลาดกองไทยจุดธูปเสี่ยงทายได้เลข สามสามหก อาจารย์เลิงยมทูตที่เคยโด่งดังศาลเฮี้ยนแห่งนี้มาทำพิธีเพื่อขอเงินจากปู่ขุนเดช ปู่ขุนจันทร์พร้อมกับร่ายมนต์ท่องคาถาขอเลขก่อนหยดน้ำตาเทียนลงในขันน้ำและกล่าวว่าเจ็ดจะมาอีก หรือทำให้คอหวยไม่รอช้าหยิบโทรศัพท์มาถ่าย ตัวเลขมีทั้งหมดห้าตัว เก็บไว้เพื่อนำไปเสี่ยงโชค นอกจากนี้บริเวณโพเฮียนยังมีพ่อค้าแม่ค้านำสลากกินแบ่งมาขายเลขดังกล่าวถูกซื้อหมดจนเกลี้ยงแผง ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ รักษาสุขภาพค่ะ โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากข่าวสดออนไลน์